นัทปิ่นโต Channel สนับสนุนโดยรายการ G-Things รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการเกม และ gadget มาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใคร ติดตามข่าวสารและรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ G-Things อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมนัทปิ่นโตใน The Forest คลิปที่ ยี่สิบห้า ฮะ ยี่สิบหก ผมเปิดคลิปนี้ด้วยการสร้างบ้านหลังนี้ครับ โอ้โห I go share fabulous พูดภาษาเฮียอะไรวะ เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วนะฮะ ได้แนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆของเกม The Forest ในเวอร์ชันล่าสุดไป ผมคิดว่าถ้าการล้อมรั้ว
ล้อมรั้ว
ธรรมดาผมคงเอาชีวิตรอดไม่ได้แน่ๆ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมสร้างบ้านครับ และบ้านของผม น่าอยู่มากครับอ้อชิวๆแล้ว save ได้ด้วยนอนได้ด้วย save ในบ้านได้เลย งั้นเราก็นอนแล้วตอนเช้าค่อยตื่น ชีวิตดีครับ นึกว่าอยู่ A Space เอาล่ะตอนนี้บ้านหลังนี้ครับ ผมก็สร้างสร้างอยู่หน้าถ้ำเลยครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็มาก็มาอยากมาเที่ยวก็ก็แวะมาดูได้ฮะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ โครงการนี้ก็ซื้อมา สามล้านกว่าถางป่าไปหมดเลยนะ รอบนี้ก็ใช้ไม้ไปทั้งหมด แปดสิบสอง ชิ้น ตั้งถิ่นฐานกันที่นี่แหละฮะ แล้วผมก็ยังสร้างนี้ไม่เสร็จนะครับ คือเอ่อต้องใช้หัวคนป่าอีกห้าหัว ถ้าเจอก็เข้ามาได้เลย พร้อม ถ้าเราสร้างเป็นบ้านเดี่ยวผมก็คิดว่างั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมีรั้วเรืออะไรมากมายนะครับ อาจจะเน้นไปทางการเกษตรนะครับ เพาะปลูกแบบพอเพียงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็จะปลูกต้นไม้รอบๆบ้านเลยนะครับ น่ารักมาก รอบนี้ต้องเนียนครับ เมกะโปรเจกต์ที่ผมทำขวานหายเว้ย แล้วก็เดินหาตั้งนานเชี่ยขวานหายไปไหนวะ สรุปหายจริงๆครับ ขวานใหญ่ผมหายไปแล้ว เหลือแต่ขวานเล็ก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำไปหาใหม่ได้ ไม่ซีเรียส จะบอกว่าไม่เจอคนป่านะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะกดอัดวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย ผมคิดว่าผมผ่านไปเยอะแล้วนะครับ คนป่า อย่างน้อยอ่ะ ยี่สิบ พิงปอง หลายเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าผมจะสร้างไอ้แปลงปลูกผักไว้เยอะทำไมนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ อย่าไปดูถูกมัน อย่างน้อยเวลาที่เราแบบ ไม่มียา เนี่ยฮะ มันสามารถ ผสมเป็นเลือดได้เลยนะครับ สังเกตว่าตานี้ผมจะพกสมุนไพรไปเยอะ เดี๋ยวขอปรับหน่อย โอ้ หัวหลุด โอ้ หัวหลุด <laughs> ไม่ใช่ คนละหัวไอ้สัสเรายังมีนี่กับไอ้ ไอ้ตัวหัวหมอยอยู่นะครับ ผมเรียกหัวหมอยแล้วกันนะ เพราะว่ารูปทรงมันคล้ายหมอยนะครับ มันแบบหัวยุ่งๆ มีอะไรเต็มหัวเลยไม่รู้นะ วันนี้เราจะไปตามหาหัวหมอยกันด้วย ตามสัญญา ตอนนี้ก็จะทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ ก็คือการสร้างธนูอีกครั้งหนึ่ง อยู่นิ่งๆ คนเดียว นี่ครับ เรียบร้อย ขนนก ปลิวสวัยกระโดดเก็บ กระโดดเก็บ นกจ๋า sorry เฮ้ย ขวานแดง นี่ล่ะ ขวานแดง <laughs> เขามีแต่ขวานฟ้าหน้าดำครับ ผมขวานแดงหน้า <laughs> ไม่ได้ด่าเพื่อนๆนะครับ ผมพูดลอยๆ อยากรับก็รับ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราจะทำลูกธนูกันนะฮะ สิบลูกไม่น่าจะพอครับ เพราะว่าเรายิงไม่โดน เอามาอีก เอาขนมาอีก ไม่ต้องหนี โอ้ยเหี้ย ปิวเลย ตอนนี้มีลูกธนูทั้งหมด สิบสอง ลูกนะครับ ที่ผมเก็บไว้ในสต็อก แต่เราต้องการมากกว่านั้น รู้สึกว่าเงาของผมนะฮะ จะลูกตาโบนะครับ นี่ผมยังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่า ดูดิ เฮ้ย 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 เท่านี้เราก็คราฟสุดยอดธนูโคตรล้างพันคนป่าได้เรียบร้อยนะครับ ต่อให้มากันกี่ร้อยตัวก็ไม่สามารถจะเอาชนะผมผู้นี้ได้ ผมคือเฮอร์คิวลิส ไม่ใช่ดีกว่าไอ้เหี้ยซันตาคลอส เอ้ย เฮอร์คิวลิส เอ้ย โรบินฮูด เอ้ย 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 ข้าคือมนุษย์ตาโบ มาพร้อมกับธนูที่ยิ่งใหญ่ ผมว่าแล้วผมลืมอะไร ผมจะสร้างแสงสว่างให้กับแคมป์ของผมนี่เองครับ ผมลืม ตามหาก้อนหินครับ ผมมาตามหาก้อนหินก้อนหนึ่ง เรียบร้อย สว่างโคตร เรี่ยวแรงเรากลับมาเรียบร้อยครับ มาแล้วฮะ อ้าว บ๊ายบาย <laughs> ฉันได้แกเอาไว้ทารุณเรียบร้อยแล้ว อย่าดิ้น อย่าดิ้น <laughs> ฉันไม่ใช่คนโรคจิตหรอกนะ ฉันเป็นคนที่ชอบ ลงทัน ทารุณ โอ้โห เด็ดแค่ สุดยอดตีนครับ โดนเล็บขบไปเมื่อกี้นี้ เนื้อหลุดหมดเลยฮะ ไหนดูซิว่า reset tab ได้จริงหรือเปล่า นี่ โอ้โห อย่างนี้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย The Forest
เยี่ยมเลย the forest.
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อย่างนี้ reuse ได้เรื่อยๆครับ ไม่เสียเปล่าครับ สร้างอีกดีกว่า ชอบ ชอบมาก แย่จัง เรากลับมาต่อดีกว่า ตอนนี้อย่างที่ผมบอกผมยังขาด หัวสามอัน ผมก็ต้องไปหาหัว หาหัวใส่เหาอ่ะ เอ้ย เอ้ย หาเหาใส่หัว สัญลักษณ์ คนป่าเต็มไปหมดเลยฮะ เราอาจจะได้เจอกับอะไรดีๆก็ได้ จริงๆถ้ำมันกับบ้านเรานี่ห่างกันนิดเดียวนะฮะ เรากลับมาที่นี่ทำไมนะครับ ผมจะบอกให้ฟังก็ได้ เธอกลับมา เรามีนัดกับเจ้าหัวหมอยครับ หัวหมอย หัวหมอย นกกระปูดูดกินหัวหมอย ไหนดูซิว่าที่นี่มีหัวหมอยอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ได้ปืนเว้ย แล้วก็ได้ยินเสียงคนป่า นั่นไง เก็บปืนไว้ครับ เฮ้ย เชี่ย โอ้ย เราติดไฟแล้วอะ ผมจะเก็บปืนไว้ค่ายหัวหมอยนะครับ อึดเหรอ อึดเหรอ เออ ได้กี่ยก ฮะ หัว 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 เรามาเอาหัว โอ้โห โอ้คุณพระ โอ้โห อะไรวะเฮ้ย พระโดดกำแพงเหรอ อื้อหือ เมื่อกี้แม่งวิ่งไต่กำแพงเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะ แต่ผมโหดกว่าไงประเด็นนี่ไอ้แสบ บายบอย เอาหัวเจ้าหัวเออ มาแค่นี้มาเอาหัว ถ้าให้ตั้งแต่แรกก็มีปัญหาแล้วชอบดื้อพวกเนี้ยถือขวานให้มั่นครับมั่นเสร็จแล้วค่อยแต่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยมุกเหี้ยเนี่ยฉันมาตามหาหัวหมอยอันหนึ่งตรงนั้นมีแสงไฟมั่นใจว่าต้องเจอเธอ โอ้ shit ค่อยๆมาได้ไหมอ่ะ โอ้ยอย่าร้องขู่เฮีย แค่สามตัวครับไม่ขนามือผมหรอก โอ้ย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  เฮ้ยรู้สึกจะไม่ใช่สามว่ะ เฮ้ยสี่ว่ะ อาศัย จัดให้น้อง นี่ฮะ ยอมเผาตัวเองครับ อย่างน้อยก็ต้องได้ผลแล้ววะ โอ้ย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 อย่าเพิ่งตาย อยากจะกินยามากเลยครับแต่ไม่รู้ทันหรือเปล่า ทัน สมุนไพรไทยรักษาได้ทุกโรค เออ ตายเหอะตายเหอะ เรียบร้อยครับ หัว หัวเทียนบอร์ดก็ไม่รู้สินะอะไรที่ฉันอยากได้ฉันต้องได้ผมลืมบอกนะครับว่าถ้ำของเวอร์ชันนี้ ทุกถ้ำ เชื่อมกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้ำจะลึกมากแล้วก็ใหญ่มากทางเดินจะยาวมากเพราะมันเชื่อมกับถ้ำอื่นๆแล้วสังเกตว่าเนี่ยฮะโอ้โหโต๊ะเต็มไปหมดเลยฮะสงสัยจะมีโต๊ะจีนก่อนหน้าที่ผมจะมาน่าจะมีงานแต่งมั้งฮะเนี่ย งานแต่งคนป่านะครับในถ้ำหัวหมอย อยู่ไหมลูกหัวหมอยโอ้โหลึกจริงๆว่ะเจอทางแยกครับซึ่งมีสามทางด้วยกันถึงแล้วเว้ย พระอาทิตย์ แสงแดด เอ้ากูอยู่ที่ไหนเนี่ยออกมาปุ๊บก็เจอของลอยเลยครับน่าจะเป็นไอเทมใหม่เพราะว่า for อะไรมีกล่องแปลกๆเต็มเลยครับแต่ว่าไม่สามารถจะทำอะไรกับกล่องนั้นได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์นี่โอ้โหมีตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มีคนป่าวิ่งเล่นน้ำกันครับน่ารักเชียวตอนนี้เราจะมาเล่นน้ำกันนะครับพักร้อนพักผ่อนนี่มันชายหาดเปลือยนะครับเพราะว่าจะเดินแก้ผ้ากัน เต็มไปหมดเลยครับหนึ่งสองสามสี่ เราไม่สนใจครับเราไปดูตู้คอนเทนเนอร์ก่อนมันก็วิ่งไปฮะกำลังวิ่งออกกำลังกายกันครับโอ้โหน่ารักเชียวฮะดูดิ วิชปุ๊บวิ่งไล่จับกันน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มส่วนแก๊งนี้ก็นอน ไม่ยอมตื่นเลยครับโอ้โหต้องปลุกแล้วฮะ ตื่นยังเพื่อน เพื่อนมึงตื่นแล้วแหละ นี่ฮะเขาเรียกว่าซุ่มโจมตีด้วยยุทธวิธีการโผ ตายแบบไม่รู้ตัว อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวมันก็วิ่งมาหากูกูรู้เนี่ย อื้อหือ สัตว์ เอาละครับ มาดูดีกว่าว่าในตู้คอนเทนเนอร์นี้มีอะไรอยู่ อ๋อมีก้อนหินครับ โอ้ น่ารักจังเลย อ๋อใช่ เรามีธนูนี่หว่า ดูความแม่นของผมนะครับ เพื่อนๆ นี่ เออ อ๋อ ดูสิ นี่ครับ โอ้โห สวยงามจริงๆ บ้านเราตอนนี้สามารถขึ้นมาบนหลังคาบ้านได้ด้วยครับ อ๋อ ข้าคือเจ้าโลก อันนั้นคือกระเจียวใช่ไหมครับ Low energy แล้วก็หนาวด้วย งั้นเข้าบ้านเถิด นอนซะหนึ่งตื่น เฮ้ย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  มีแขกครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้เต็มบ้านเลยฮะ มาล้อมบ้านผมครับ น่ากลัวมาก เสียงเดินให้ยุบยับเลยฮะ ดีว่าเราปิดบ้านอยู่ มันก็เลยเข้ามาไม่ได้นะ มาครับ โอ้โห นี่แล้ว แหกปากทำไม โอ้พอดีเลยกำลังอยากได้หัวอยู่พอดีเลย ขอหัวเธอหน่อย อีกหัวเดียวใครจะเป็นเหยื่อ ไอ้เย็ดแค่นั่นไงฮะ ติดกับแล้วตัวหนึ่ง อย่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเราครับ ยิง ไม่โดน ขอไฟหน่อย มองไม่เห็น อ้าวเหี้ยธนูลอยเลยเนี่ย เป้าหมายที่แท้จริงเราคือการ เอ้ย ธนูยิงไม่ไปครับ ยิงไม่ออก ยิงออกแต่ก็ไม่โดน เฮ้อ เหนื่อยใจกับธนูฮะ แล้ว แล้วมันเดินวนเหมือนนี่เป็นบ้านมันน่ะ คือมันต้องเป็นกูหรือเปล่าวะที่เดินดูอ่ะ อันนี้เป็นยามที่ผมจ้างมาเองนะครับ ชื่อว่าเฟรดดี้ ไฟแช็กหายด้วย สุดๆจริงๆตอนนี้ นี่ฮะ ก็ อย่าหนีไปไหน เนี่ย จ้างมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะครับ ใช่ไหมเฟรดดี้ ทำดีมากเฟรดดี้ ตลกดีว่ะ ช่วงนี้ผมรับแขกเยอะนะครับ ทำอะไรกันอยู่หรอ พวกนายทำอะไรกันน่ะ ฮะ บอกเราหน่อย พวกนายทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรกันอยู่ คุยไม่รู้เรื่องเลย โอ้ นี่ไง ทำอะไรอยู่ อุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง มันกินกันเองเห็นไหมอ่ะ นั่นน่ะ โอ้ย สดสดร้อนๆต่อหน้าต่อตาครับ เป็นพฤติกรรมการทำร้ายกันเองของคนป่าฮะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันน่ะ แต่ขอโทษนะครับ นี่มันเพื่อนกูเพื่อนกูนี่เป็นญาติกับเฟรดดี้ ทำไมยืนให้เขาทำฮะ เป็นผู้ชายทำไมไม่สู้คน นี่แน่ เฮ้ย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  มันมองอะไรวะ บนนั้นมีอะไรอ่ะเพื่อน ไม่รู้ครับ ปล่อยมันมองไปก่อน เฟรดดี้ยังเฝ้าให้เราอยู่ฮะ หัวอยู่ไหนวะ เจ้าหัว เฮ้ย อะไรอะไร อ้าว ว่าไง เฟรดดี้นายทรยศฉันเหรอ ฉันให้โอกาสนายทำงานที่บริสุทธิ์สุจริตแล้วนะ แต่แกกลับหักหลังฉัน นี่ไงล่ะ มีแต่นายเท่านั้นแหละที่เข้าใจฉัน โทมัส ถ้าเป็นนาย เราจะเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม โทมัส นายไม่ฟังที่ฉันพูดเลย ถามว่าเป็นเพื่อนกันได้ไหม โทมัส อย่าบังคับให้ฉันต้องทำเลยนะ ฉันจะเอาปลาตีนายเนี่ย ไม่ได้เหรอ นายช่วยเป็นเป้าให้ฉันทีสิ ฉันจะซ้อมยิงธนูที่หัวเนี่ย แม่นมากเลย ทำไมธนูมันลอยอยู่กลางอากาศอย่างนี้อะโทมัส ลาก่อน โอ้ นายเป็นอมตะงั้นเหรอ นี่เรายิงจ่อๆขนาดนี้แล้ว นายมีพลังใช่ไหม ยิงตูดแล้วกัน ไม่เข้า ไม่เข้าครับ โอ้โห โทมัส ฉันยอมรับแล้ว ฉันจะให้เครื่องประหารหัวสุนัขกับนายแล้วกัน ลาก่อน ไม่โดนโทมัส ลาก่อน ขอให้นายตายไปพร้อมกับลูกธนูของฉัน สิบกว่าลูก ที่ฝังอยู่ในตัวนาย นายได้รับใช้ชาติแล้วโทมัส ลาก่อน เป็นค่ำคืนที่เพี้ยนเพียนนะครับ บ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้เต็มไปหมด สุดท้ายแล้วก็เหลือแค่แอนนาที่อยู่กับผม เลือดไหลเต็มไปหมดเลยนะฮะ ไม่ต่อสู้แล้ว โทษทีนะแอนนา ฮ่า ว่าไงบรูซ ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนนายตายไปหมดแล้วเนี่ย ช่วยเป็นเป้าให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันกำลังซ้อมยิงธนูเนี่ย ไม่เข้าอีกแล้วเหรอ เอาแบบจอๆเลยได้ไหมอะ ไม่เข้าเหรอ ใครบอกว่าธนูดีกว่าเดิมวะ โก ธนูธนูเหรอ เกมนี้มันเกมอะไรเนี่ยโทมัสว่าเกมนี้เพี้ยนไปแล้วนะตอนนี้ก็สร้างบ้านเสร็จไปนิดหน่อยแล้วนะครับยังไงรออัปเดตคราวหน้าแล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เอ่อ <laughs> เกมค่อนข้างเป็นเพี้ยนนะครับเหมือนมีบั๊กใหม่ๆมา โผล่ขึ้นมาหลังจากที่แก้บั๊กเก่าไปวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าตอนที่ยี่สิบเจ็ดสำหรับวันนี้ตอนที่ยี่สิบหกขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับลาก่อนสวัสดีครับ นี่นะ โอ้ยเธอไม่เหมือนฉันเหรอ ตื่นแล้วครับ โอ้โห